ดูเหมือนว่าผู้เข้าร่วมการทดสอบจะมากันครบแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันจะประกาศกฎกติกาของการทดสอบผู้กล้าครั้งนี้เลย เงื่อนไขของการทดสอบครั้งนี้กำหนดให้ผู้ร่วมการทดสอบทุกคนเข้าไปในหุบเขาโยหลิง แคทเธอรีนก็มาด้วยแฮะ เพื่อนำแกนปีศาจที่ทางคริสตจักรของเราได้จัดวางเอาไว้ล่วงหน้ากลับมา แกนปีศาจคือสมบัติสูงสุดของปีศาจ มีมูลค่าสูงมาก คริสตจักรโฮลีครอสเราใส่แกนปีศาจ3ลูกนี้เข้าไปในปีศาจขั้น3 คริสตจักรโฮลีครอสนักบวชระดับกลาง เมล พลังจิต บี พรุ่งนี้เวลา 12 นาฬิกานะ ใครนำแกนปีศาจกลับมาที่นี่ได้ถือว่าผ่านการทดสอบ อะไรนะ ปีศาจขั้น3เลยเหรอ อันตรายเกินไปหรือเปล่า ตายได้เลยนะ มีแกนปีศาจแค่3ลูก หมายความว่าคนผ่านการทดสอบมากที่สุดได้แค่3คน เงื่อนไขโคตรหินเลย หือ ก็นึกว่าจะยาก แค่นี้สำหรับตระกูลโอนาซิสแล้วไม่ใช่ปัญหาเลยสักนิด คาน ตระกูลโอนาซิส พลังจิต ซี อย่าเพิ่งลำพองน่า ถ้าการทดสอบที่3ปีมีครั้งมันง่ายขนาดนั้น คงไม่มีคนมาร่วมน้อยขนาดนี้หรอก ถ้าแกล้มเหลวมันจะทำให้ตระกูลเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วยนะ เมเยอ ตระกูลดูปอง พลังจิต ซี คนที่ดูเหมือนจะมีหวังกับการทดสอบครั้งนี้มากที่สุด ก็คือเมเยอร์กับคานนี่แหละ สองคนนี้มาเผชิญกัน งานนี้มันแน่ มีพรสวรรค์กันทั้งคู่ อยากรู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วใครจะแข็งแกร่งกว่า ตระกูลคูปองเป็นตระกูลใหญ่อันดับหนึ่งของเมืองเฟอร์โล เมเยอร์ก็ต้องแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วสิ ขำ ฉันว่านะ เมเยอร์ไม่ใช่แค่จะผ่านการทดสอบ แต่น่าจะชักดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้ด้วย ได้ยินแล้วใช่ไหม ฉันคือคนที่ได้รับการยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุด แกยังห่างฉันอีกไกล ฮึ ไอ้เวรนี่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจของฉันก็จริง แต่อย่าเพิ่งได้ใจเร็วเกินไปนักเลย การคว้าแกนปีศาจมาได้ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละ มีแค่คนที่รอดกลับมาถึงที่นี่เท่านั้น อะไรของมัน ไม่เถียงแล้วเหรอ ที่จะเป็นผู้ผ่านการทดสอบตัวจริง จิตสังหารอันรุนแรง เจ้าหมอนี่เหมือนแคทเธอรีนจะเคยพูดถึง ตระกูลโอนาซิสมักจะต่อต้านเราอยู่เสมอ โดยเฉพาะคนที่ชื่อคาน เขาเหี้ยมโหดมาก หลังจากเข้าไปในหุบเขาแล้วอย่าเผชิญหน้ากับเขาตรงๆเด็ดขาด เพราะเขาอันตรายมากจริงๆ เข้าใจแล้ว ฉันจะระวัง ตระกูลสตีฟสมองพังไปแล้วหรือไง ถึงได้ส่งไอ้หมอนี่มาร่วมการทดสอบ ฉันสืบมาแล้วมันเป็นแค่คนธรรมดาที่มีพลังจิตศูนย์เมินได้เลย ครั้งนี้ ชื่อเสียงของฉันต้องกระฉ่อนไปทั่วเฟอร์โล เริ่มการทดสอบ มีทางแยกอีกงั้นเหรอ น่าสนใจ เส้นทางซ้ายสุดเต็มไปด้วยขวากหนาม เส้นทางที่สองมีกลิ่นอายปีศาจซ่อนอยู่จางๆ แถมยังดูเหมือนจะเป็นปีศาจขั้นสูงด้วย สองเส้นริมขวาดูเหมือนจะเดินง่ายหน่อย โดยเฉพาะเส้นสุดท้าย มีแสงสว่างลอดผ่านมาได้ เลือกเส้นนี้แหละ วิเคราะห์จากกระแสลม เส้นที่สามมีลมพัดมาอ่อนๆ แสดงว่าเส้นนี้ทะลุไปได้ เป็นทางนี้ไม่ผิดแน่ เส้นทางที่หนึ่งถึงจะมีขวากหนาม เดินทางลำบาก แต่มันไม่ได้ลำบากแค่กับคนกับปีศาจก็เหมือนกัน ดังนั้นไปเส้นทางที่หนึ่งปลอดภัยที่สุด แคทเธอรีนทำไมถึงสนับสนุนคนที่มีพลังจิตเป็นศูนย์ให้เข้าร่วมการทดสอบล่ะ ฉันสงสัยมากนะ การปล่อยให้คนธรรมดาเข้าร่วมการทดสอบนี้ไม่ต่างอะไรจากส่งไปตายเลย เธอเลือกเขาไม่กลัวว่าเขาจะทำให้ตระกูลเธอเสื่อมเสียชื่อเสียงเหรอ เข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ที่ฉันทำแบบนี้ไม่ใช่เพื่อตระกูล แค่อยากจะเติมเต็มความปรารถนาของเขาให้สำเร็จ ที่สำคัญจงเทียนซุนไม่ใช่คนธรรมดา พลังของเขาลึกล้ำมาก ฉันเชื่อว่าเขาจะผ่านการทดสอบ เพราะว่าเขาคือคนที่น่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา คนที่น่าเชื่อถือที่สุด งั้นเหรอ แคทเธอรีนบอกว่าหุบเขานี้แบ่งออกเป็นหลายเขต ตอนนี้มีทางแยกเต็มไปหมด เราควรเลือกทางไหนล่ะ ขอฉันคิดดูก่อน กิ่งไม้นี้ชี้ไปทางไหน ก็ไปทางนั้นแล้วกัน เอาจริงดิ นี่คือวิธีที่นายคิดได้เหรอ อือ วิธีนี้แม่นมากนะ จัดไปทางนี้แหละ เส้นทางนี้ดูแล้วออกจะน่ากลัวอะ ได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่นี่ แต่สัญชาตญาณของฉันบอกว่าที่นี่มีบางอย่างที่น่ากลัว ที่นี่มีกลิ่นอายชั่วร้าย ฉันแน่นหน้าอกไปหมด หายใจไม่ออกเลย นั่นเพราะว่าเธอแนบกับแขนฉันแน่นไปต่างหาก จงเทียนซุน ดูนั่น นะ นั่นมันอะไร เดี๋ยวสิ นายจะเข้าไปทำไม ที่นี่คือหุบเขาโย่หลิงนะ ยัยนั่นต้องเป็นผีแน่ๆ ผี จะเป็นงั้นได้ไง นี่มันสาวน้อยที่กำลังหลงทางอยู่ชัดๆ นี่ ไปตายซะไป ผีจริงๆด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าปีศาจของเส้นทางสายนี้คงเป็นผีสาวนี่แหละ ทำไมเราต้องเลือกเดินเส้นทางที่น่ากลัวที่สุดด้วยนะ ผีสาวก็ดีออกไม่ใช่เหรอ มาช่วยฉันถอดเสื้อผ้าเขาหน่อย หา ถอดเสื้อผ้า ความจริงถ้ามองดูดีๆก็จะเห็น ว่ายายผีนี้หุ่นดีสุดๆ อะไรที่ควรนูนก็นูนอย่างสมบูรณ์แบบ จงเทียนซุนอยากถอดเสื้อผ้าผี อย่าบอกนะว่า เขาจะ เสร็จแล้ว เอ๊ะ เร็วขนาดนั้นเลย นี่เป็นผ้าซาตินเชียวนะ ถึงจะขาดไปหน่อย แต่ถ้ามีปริมาณมากๆ ก็เอาไปขายได้ราคาดี แถมยังมีวัตถุอื่นๆที่ค้นได้จากตัวมันด้วย อย่างนี้นี่เอง ไปต่อกันเถอะ หวังว่าข้างหน้าจะมีผีอีก เยอะๆเลย โอเค เยอะๆเลย พบเป้าหมายแล้ว เฮ้ ค่ำคืนนี้ กลายเป็นฝันร้ายของหุบเขาโยหลิง ทุกที่ที่จงเทียนซุนและไปสิงผ่าน จากผีสาวกลายเป็นผีเปลือยกันหมด ทำไมที่นี่ถึงได้ชื่อว่าหุบเขาโยหลิงผีล่ะ หรือว่าที่นี่มีผีสิงจริงๆ ที่นี่น่ะเป็นสถานที่ร้ายกาจ เมื่อก่อนเคยมีคนสาบสูญไปบ่อยมาก ไม่รู้ว่าคนที่หายไปพวกนั้นต้องเจออะไรกันบ้าง กว่าจะหาพวกเขาเจอ ก็เรียกพวกเขาว่าคนไม่ได้แล้ว คนพวกนั้นกลายเป็นตัวประหลาดกระหายเลือดที่มีพละกำลังมหาศาล แถมยังออกมาแค่ตอนกลางคืน ไม่ชื่อโยหลิงแล้วจะชื่ออะไร ปีศาจพวกนี้หลบอยู่ใต้ดินเพื่อหลีกเลี่ยงหนาม ฉันคำนวณพลาด นี่สินะคนที่หายตัวไปพวกนั้น ดูจากจำนวนแล้วพวกเราไม่น่าชนะได้เลย เจ้าคนนี้ถึงจะหน้าเงิน แถมเวลาทำอะไรก็ดูมั่วๆ แต่พออยู่กับเขากลับรู้สึกปลอดภัย ขนาดอยู่ในป่าที่น่ากลัวแบบนี้แท้ๆ แต่ฉันไม่รู้สึกกลัวแล้ว ยังมีคนที่ลอดเข้ามาถึงส่วนลึกของหุบเขาโยหลิงได้อีกเหรอเนี่ย แปลกจริง พวกขี้แยที่อยู่ข้างหน้าแอบอู้กันหรือไง ปีศาจขั้นสาม เมจโยไก แต่พวกเธอสองคนผอมกะหล่องแบบนี้ ไม่น่าจะทำให้ฉันอิ่มได้เลยนะ จะอิ่มได้หรือเปล่าฉันไม่รู้ แต่ชุดของเธอ คงรักษาไว้ไม่ได้แล้วล่ะ หา นายพูดถึงเสื้อผ้าของฉัน หมายความว่ายังไง ก็หมายความตามที่พูด แค่นี้ก็ไม่เข้าใจเหรอ เป็นแค่มนุษย์กล้าดียังไงมากวนประสาทฉัน ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วสินะ ไปฉีกกระซากพวกมัน เหลือบเงาสีแดง ค้างคาวพวกนี้เนี่ยนะ ที่จะมาฉีกกระซากฉัน ดูถูกกันเกินไปหรือเปล่า เพลิงจิ้งจอกโยหลาน ชิ ที่แท้ก็พวกจอมเวท เผาเหลือบเงาสีแดงของฉันได้หมดในครั้งเดียว เหมือนจะมีฝีมือใช้ได้นี่ ฉันหลับไปตั้งหลายปี แต่ยังควบคุมเพลิงจิ้งจอกได้คล่องมืออยู่แฮะ เจ๋งเหมือนกันนะนี่ คิกคิก แค่เบาๆน่า งั้นฉันสละผีสาวตัวนี้ให้เธอเอาไหม เอ๋ นายเอาเถอะ ฉันคอยช่วยกำจัดพวกค้างคาวก็พอ เจ้าสองคนนี้สมองไม่ปกติกันหรือไง ไม่เห็นฉันอยู่ในสายตาเลยใช่ไหม ฉันคือหนึ่งในปีศาจที่โหดที่สุดของที่นี่เชียวนะ ในเมื่อจิ้งจอกน้อยไม่เอา งั้นฉันก็ไม่เกรงใจแล้วนะ เร็วมาก หน้าอกฉัน นายคิดจะทำอะไร โรคจิตเหรอ ทำไมถึงเลือกลงมือที่หน้าอกฉัน ไอ้คนผีทะเล อย่าเข้าใจผิด ฉันไม่ได้สนใจนมเธอ แต่ว่าเสื้อผ้าเธอดูจะขายได้ราคาดี ดังนั้นก่อนที่จะสู้กับเธอ ก็ต้องช่วยเธอถอดออกให้หมดก่อน วรยุทธ์ใต้หล้า วรยุทธ์ใต้หล้า เน้นความเร็ว รวดเร็วและดุดันสุดๆไปเลย สายตาตามไม่ทันแล้ว หยุด หยุดนะ นี่มันแกนปีศาจที่ทำให้ผ่านการทดสอบนี่นา อยู่ในตัวยัยผีสาวนี่นี่เอง ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ได้แกนปีศาจมาแล้ว งั้นนายก็มีสิทธิ์ชักดาบแล้วสิ ย้อนกลับทางเดิมกันเถอะ ไม่ต้องรีบหรอก ยังมีเวลา ปีศาจในหุบเขานี้มีอีกตั้งเยอะ ตัวเดียวก็ปล่อยไปไม่ได้ ในขณะเดียวกัน อีกฟากของหุบเขาโยวหลิง เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดเช่นกัน เอาแกนปีศาจมาจากปีศาจขั้นสาม สำหรับฉันแล้วไม่ใช่ปัญหาสักนิด เอาชนะปีศาจขั้นสามได้แล้วเหรอ แถมยังได้แกนปีศาจมาแล้วด้วย เมเยอร์ ดวงดีใช้ได้นี่ คาน แกตามฉันมาทำไม จะฆ่าฉันแล้วแย่งของไปเหรอ แย่ง ไม่จำเป็น แกก็ได้แกนปีศาจมาเหมือนกัน ในเมื่อไม่ได้มาเพื่อแย่งแกนปีศาจ งั้นก็มาฆ่ากันสินะ หือ